สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ theTabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการเปิดบัญชีกับ Wise ค่ะ เป็นผู้ให้บริการในการแลกเปลี่ยนเงินโอนเงินต่างสกุลเงินนะคะ ก็คือสำหรับใครที่โอนเงินบ่อยๆ อยู่ไทยโอนเงินไปต่างประเทศ หรืออยู่ต่างประเทศโอนเงินเข้าไทยนะคะ หรือว่าจะมีลูกค้าต่างประเทศโอนเงินมาให้เราอะไรแบบนี้เนาะเขาก็จะช่วยอำนวยความสะดวกค่ะ หรือใครที่ต้องการเปิดบัญชีธนาคารต่างประเทศ ซึ่งก็เอาไว้ใช้รับเงินจากคนที่อยู่ต่างประเทศ ก็สามารถใช้บริการ Wise ได้เช่นเดียวกันค่ะ ต้องย้ำก่อนนะคะว่ามันเป็นการเปิดบัญชีธนาคารกับต่างประเทศเนาะ Wise ไม่ใช่ Payment Gateway ที่เราจะไปลิงก์กับเว็บไซต์นะคะ แต่ว่าเขาช่วยในการโอนเงินให้มันง่ายขึ้นสะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็ทำให้เรามีบัญชีธนาคารต่างประเทศเท่านั้นเอง เหมือนกับเราเปิดบัญชีธนาคารต่างประเทศค่ะสำหรับข้อดีของ Wise อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถโอนเงินได้แบบหลากหลายสกุลเงินมากประมาณมากกว่า ห้าสิบ สกุลเงินทั่วโลกนะคะ และอัตราแลกเปลี่ยนได้ราคาดีค่ะ แล้วก็ค่าบริการต่างๆ ค่าฟรีต่างๆเนี่ยก็ถูกด้วยนะคะ เหมาะมากๆสำหรับใครที่รับเงินโอนเงินต่างประเทศบ่อยๆค่ะ และสำหรับใครที่ฟังมาถึงตัวนี้แล้วต้องการเปิดบัญชีธนาคารต่างประเทศกับ Wise นะคะ ขอบอกก่อนว่ามีค่าใช้จ่ายค่ะ เป็นค่าใช้จ่ายที่เอ่อที่ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปเปิดบัญชีธนาคารกับไทยอ่ะเราจะต้องใช้เงินในการเปิดบัญชีใช่ไหมแบบว่าแบบว่าฝากเงินเข้าไปเพื่อเป็นการเปิดบัญชีใช่ไหมคะ ต่างชาติก็เหมือนกันค่ะ เราจะเปิดบัญชีกับต่างประเทศใช่ไหม เราก็ต้องโอนเงินเข้าไปเพื่อเป็นการเปิดบัญชีค่ะ เป็นค่าใช้จ่ายที่เงินมันจะอยู่ในนั้นเลย แปดร้อยแปดสิบ บาทนะคะทุกคน คิดเป็นเงินไทย แปดร้อยแปดสิบ บาท ซึ่งมันจะอยู่ในนั้นเลยไม่หายไปไหนนะคะ เราสามารถเอา แปดร้อยแปดสิบ ที่มันอยู่ในบัญชีเนี่ยไปซื้อของออนไลน์ต่างประเทศก็ได้ หรือโอนไปให้คนอื่นต่างประเทศเลยก็ได้ หรือจะโอนเงินกลับมาในไทยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นบอกก่อนเลยว่ามันมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ ซึ่งสามารถจ่ายผ่านบัตร เอ ที เอ็ม ก็ได้ หรือบัตรเครดิตก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะว่ามันมีขั้นตอนนี้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะเปิดบัญชีธนาคารต่างประเทศเนาะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมที่จะสมัครแล้วก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ
เอาล่ะค่ะ เราจะมาสมัครสมาชิก Wise กันนะคะ ทุกคนสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยเนาะ มันก็จะเข้ามาสู่หน้า Wise แบบนี้นะคะ จากนั้นคลิกที่ Register ค่ะ จากนั้นให้เราใส่อีเมลที่เราจะใช้งานลงไปนะคะ หรือใครจะ Connect กับ Gmail หรือ Facebook ไปเลยก็ได้เหมือนกันเนาะ แล้วคลิก next นะคะ จากนั้นให้เราเลือก personal account ค่ะ ก็คือบัญชีส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะสมัครเป็นธุรกิจก็คลิก business account ได้เลยค่ะ ในที่นี้พิมพ์เลือกบัญชีส่วนบุคคลนะคะ จากนั้นก็จะเป็นการเลือกประเทศนะคะ อันนี้ก็เราคนไทยเนาะ ก็เลือก Thailand ได้เลย ก็ continue ไปนะคะ จากนั้นก็ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือค่ะ อันนี้ก็ควรจะเป็นเบอร์ที่ใช้จริงเนาะ เดี๋ยวเขาจะส่งโค้ดมาให้เรา verify นะคะ จากนั้นคลิก send verification code ค่ะ แล้วก็เช็คมือถือตัวเองนะคะ มันจะมี เอส เอ็ม เอส ส่งมาให้เราเนาะ ก็เอาตัวเลขมาใส่ตรงนี้นะคะ จากนั้นคลิก submit ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้ใส่ password นะคะ เก้า ตัวอักษรค่ะ แล้วก็คลิก continue นะคะ แค่นี้เราก็เปิด Account กับ Wise เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิก continue ค่ะ ตอนนี้ทาง Wise เขาจะส่งอีเมลมาให้เรา confirm เนาะ ก็อย่าลืมเปิดอีเมลที่เราใช้สมัครเมื่อกี้นะคะ ก็เราก็ confirm อีเมลไว้ไปด้วยนะคะ กลับมาที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ ตรงนี้มันจะเป็นขั้นตอนของการโอนเงินเนาะ ทีนี้ทับทิมจะไม่โอนนะคะ ทับทิมจะคลิกกากบาทออกเลยนะคะ โอเค เรามาเข้าสู่หน้าแรกของ Wise กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า Home นะคะ ลองคลิกดูก็ได้ หน้า Home เนี่ยมันก็จะมี หน้า Home ก็จะมีแบบนี้ค่ะ ก็คือมี สอง ปุ่มให้เราคลิกก็คือ Send Money คือโอนเงินไปนะคะ Send คือส่งเนาะ โอนเงินไป Receive Money ก็คือการรับเงินนั่นเอง ก็แล้วแต่ว่าวันนี้เราจะโอนเงินให้กับคนอื่น หรือโอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง หรืออะไรแบบนี้เนาะ Receive Money ก็คือรับเงินก็คือเราจะรับเงินจากใครนะคะ ก็คลิกตรงนี้ได้เลย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ Manage ค่ะ ซ้ายมือตรงนี้นะคะ คลิกเลยค่ะ เราจะมาสร้างบัญชีกันก่อนนะคะ ให้คลิกที่ Account Detail ค่ะ จากนั้นนะคะก็กรอกข้อมูลส่วนตัวของตัวเองลงไปนะคะ ก็จะเป็นชื่อเนาะ นามสกุลนะคะ วันเกิด แล้วก็ที่อยู่นะคะ สามารถใส่ที่อยู่จริงลงไปได้เลยค่ะ พอ confirm เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเลือก currency นะคะ ก็คือสกุลเงินสำหรับบัญชีของเรานั่นเอง ก็เลือกได้เลยนะคะ ว่าอยากจะได้สกุลเงินไหนเนาะ มันก็จะมีให้เลือกประมาณนี้นะคะ เป็นสกุลเงินหลักนะคะ ในที่นี้ทับทิมจะเลือกเป็น ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ แล้วก็ confirm นะคะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเรากำลังจะเปิดบัญชีธนาคารกับทางสหรัฐเนาะ เป็น Account ที่รับเงินเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย step ที่จะทำให้ complete ได้นะคะ ก็คือเราต้องฝากเงินเข้าไปเปิดบัญชีค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็คือ แปดร้อยแปดสิบ บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็จะต้องมีการ verify your identity ก็คือการใส่รูป ไอ ดี หรือ passport ลงไปเนาะ เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้เป็นเงื่อนไขหนึ่งที่จะเปิดบัญชีธนาคารนะคะ โอเค เราจะไปกันต่อค่ะ get account detail ค่ะ ในส่วนของการเปิดบัญชีนะคะ ก็จะเป็น แปดร้อยแปดสิบ บาทอย่างที่บอกนะคะ เขาก็จะถามว่าเราจะจ่ายเงินด้วยเงินสกุลไหนนั่นเองเนาะ มี British Pound หรือว่าที่พิมพ์จ่ายเป็น ยู เอส ดอลลาร์ โอเค ยี่สิบเจ็ดจุดสองหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็มีฟรีด้วย โอเค ทับทิมเปลี่ยนเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ก็จะโอนประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสองหนึ่ง ยู เอส ดี เนาะ อ่ะ ข้างล่างนี้เขาก็บอกว่าถ้าจะโอนเงินมากกว่า ห้าหมื่น บาทเนี่ย ก็จะสามารถโอนได้เฉพาะกสิกร แบงก์กรุงเทพ แล้วก็ไทยพาณิชย์เท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าใครจะโอนเงินที่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทก็ไม่เป็นไร ก็ได้ทุกธนาคารเลย อันเนี้ยต้องบอกว่าทุกคนอ่ะต้องโอนเงินเข้าไปในบัญชีเพื่อไปเปิดบัญชีธนาคารเขาใช่ไหม แต่ว่าเงินก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ไอ้แปดร้อยแปดสิบ บาทที่เราโอนเข้าไปเนี่ย เราก็ยังสามารถเอาไปใช้ได้หรือถอนกลับคืนมาก็ได้เนาะ หรือว่าเราจะโอนไปให้กับคนอื่นซื้อของซื้อของหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เหมือนกับเราเปิดบัญชีธนาคารเนาะ โอเคนะ โอเค เราคลิก continue กันต่อค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นการ use your phone to verify your identity นะคะ เป็นการยืนยันตัวตนผ่านโทรศัพท์นั่นเองเนาะ เขาก็ถามว่าเรามีโทรศัพท์ไหม ถ้าไม่มีโทรศัพท์ก็คลิกตรงนี้ได้เลย แต่ในกรณีนี้นะคะ ทับทิมจะเอาแบบง่ายสุดใช้ คิว อาร์ code ได้ไหม แล้วก็สแกนเอาเลย น่าจะง่ายกว่า จากนั้นในมือถือของเรานะคะ เขาก็จะให้ verify ผ่านมือถือเลยเนาะ ก็จะมีประเทศให้เลือกนะคะ โอเค อันนี้ทับทิมก็จัดการ verify เรียบร้อยนะคะ มีการถ่ายรูปบัตรประชาชนเนาะ แล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่เรียบร้อยนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเนาะ ถ้าใครที่แบบเอ่อทำผ่านคอมพิวเตอร์ที่ไม่ให้ส่งผ่านอีเมลนะคะ อาจจะง่ายกว่านี้ก็ได้ โอเค เราจะคลิก I have finished verifying นะคะ หลังจากนั้นจะเป็นการโอนเงิน แปดร้อยแปดสิบ บาทเข้าไปเปิดบัญชีธนาคารนะคะทุกคน ทีนี้เขาก็จะถามว่า แปดร้อยแปดสิบ บาทเนี่ยเราจะใช้วิธีการไหนเนาะ หนึ่ง ใช้ debit card หรือเปล่า ก็คือบัญชีธนาคารทั่วไปของเราก็ใส่ ถ้ามี debit card บัตร เอ ที เอ็ม อะค่ะ ก็ใช้อันนี้ได้เลยนะคะ เอ่อ หรือจะใช้ credit card ก็ได้นะคะ ทับทิมใช้บัตรเครดิตละกัน จากนั้น continue to payment นะคะ จากนั้นก็ใส่บัตรเครดิตลงไปนะคะอ่ะหลังจากที่เรากรอกเลขบัตรเครดิตลงไปเรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างก็เรียบร้อยเนาะ คลิกที่ explore your account ได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะ ด้านซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะมี Account ขึ้นมา สอง Account นะคะ ก็จะมีไทยบาทกับ ยู เอส ดี นะคะ ก็จะเห็นว่าเงินที่เรามีอยู่ในบัญชีเราตอนนี้ก็คือเงินไทยบาท แปดร้อยแปดสิบ บาทที่เราเพิ่งเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ยังศูนย์ ยู เอส ดี อยู่ก็คือไม่มีเนาะและตรงนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลบัญชีใหม่ของเราค่ะ เป็นบัญชีที่ใช้รับเงิน ยู เอส ดี นะคะ เป็นบัญชีของอเมริกาเนาะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้จะมี routing number นะคะ เวลาเราใช้งานบัญชีธนาคารของ ยู เอส นะคะ ก็คือจะมีเลข routing number แล้วก็เลข account number อยู่ตรงนี้ account type ก็จะเป็นแบบ checking เนาะ ตรงนี้ก็จะสามารถนำไปใช้งานได้เลยค่ะจากนั้นเรามากันที่ recipients นะคะ ก็คือการรับเงินนะ ผู้รับเงินนั่นเอง ทีนี้มันก็จะมี สอง แบบก็คือ เอ่อเราในฐานะผู้รับเงินจากคนอื่น กับ สอง คือผู้รับเงินคนอื่นที่เราจะโอนเงินให้นะคะ อันแรกเนี่ยเราจะ add your bank account ก็คือบัญชีธนาคารของเราที่เป็นบัญชีของไทยก็ได้นะคะ ที่แบบว่าสมมุติมีคนโอนเงินมาให้เรา มันจะเข้าไปบัญชีไหนของประเทศไทยของเราเองนะคะ อันนี้ก็คือ bank account เรานะคะสองก็คือบัญชี your recipient นะคะ ก็คือผู้รับเงินจากเรานั่นเอง เวลาเราจะโอนเงินไปให้ใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถมาเพิ่มบัญชีของเขาไว้ตรงนี้ก็ได้แบบสมมติเราโอนให้บัญชีนี้บ่อยๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวลองคลิกอันนี้ดูก่อนเนาะ เนี่ยเขาก็จะถามว่าโอนเงินเป็นสกุลเงินไหน ผู้รับเงินนะคะ เป็นสกุลเงินไหนเนาะ แล้วก็เป็น person หรือ business มีอีเมลไหม อีเมลอันนี้ก็คือว่าเป็นอีเมล wise เนาะ เผื่อใครที่แบบคนที่เราจะจ่ายเงินให้เขา เขาใช้ wise ด้วย ก็คือใส่อีเมล wise ของเขาได้เลยนะคะ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นพวกบัญชีธนาคารของผู้รับเงินที่เราจะโอนเงินไปให้เขานะคะ ตรงนี้ ต่อไปสำหรับตัวเราเองที่จะเป็นผู้รับเงินเนาะ สมมติว่าเราได้รับเงินมาแล้วเข้ามาใน wise ของเราแล้ว แล้วเราจะเอา wise เงินใน wise เนี่ยเข้าสู่บัญชีธนาคารในไทยนะคะ เราก็ต้องมา add your bank account ตรงนี้ก่อนนะคะ คลิกลงมาเลือกสกุลเงินนะคะ เลือกหาประเทศไทยนี่ไงไทยบาทนะคะ จากนั้น bank name ตรงนี้ค่ะ ก็เลือกได้เลยนะคะ ก็จะมีหลายบัญชีธนาคารให้เลือกเนาะ แล้วก็ใส่ account number บัญชีธนาคารลงไปนะคะ จากนั้นคลิก confirm ค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะ เราผูกบัญชีรับเงินอะไรเรียบร้อยแล้ว
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการสมัครสมาชิก wise แล้วก็เปิดบัญชีธนาคารต่างประเทศนะคะ อย่างของทัพทิมก็สมัครเป็นเปิดบัญชีธนาคารของอเมริกาเอาไว้เนาะรวมไปถึงขั้นตอนในการเพิ่มบัญชีธนาคารไทยเอาไว้รับเงินด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ